จางกียงเขียนจดหมายบอกลาแฟนๆ เข้ากรมรับใช้ชาติ ถือเป็นอีกครั้งที่สาวๆ ทั่วเอเชียเศร้ากันไปพร้อมหน้าพร้อมตา เมื่อพระเอกหนุ่มสุดหล่อจางกียงจะเข้ากรมทหารเพื่อทำหน้าที่รับใช้ชาติ โดยทาง YG Entertainment ต้นสังกัดของจางกียง เผยว่าการเข้ากรมทหารของจางกียงจะไปแบบลับๆ โดยไม่มีการเปิดเผยถึงโลเคชั่นที่ตั้งของทหาร รวมถึงเวลาที่จางกียงจะทำการรายงานตัวเข้าสังกัด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าในเกาหลีใต้ขณะนี้ยังน่าเป็นห่วง ซึ่งการเปิดเผยโลเคชั่นกรมทหารและเวลาการรายงานตัวเข้ากรมของจางกียง อาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด-19 ได้ ถ้าหากมีแฟนคลับเดินทางไปส่งกันจำนวนมาก ทั้งนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นจดหมายลาที่เขียนด้วยลายมือระบุว่า สวัสดีครับ จางกียง ผมสามารถใช้ชีวิตช่วง 20 ปีของผมอย่างมีความสุขได้ ต้องขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูและสนับสนุน ขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจ ผมจะกลับมาอย่างผ่าเผยและแข็งแรงในช่วงวัย 30 ปีที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณและรักทุกคน พร้อมแคปชั่นสั้นๆ ว่า ลาก่อน